สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมโอ๊ตออฟโรดนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์บริการบางนานะครับ เราจะมาทำการรีวิวเจ้า Ford Ranger Next Gen นะครับ เป็น Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้านะครับผม กระจังหน้า FORD นะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่ แล้วก็ กล้อง 360 องศาของเดิม แล้วก็ถอดใส่ให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ไฟตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟแบบ Matrix Performance LED นะครับ สังเกตดีดูดีๆ ก็จะมีไฟดวงเล็กตรงนี้นิดนึง นี่ครับ ตัวนี้แล้วก็เป็น C cam แบบนี้นะครับ สวยงาม แล้วก็ ครอบด้วย ครอบไฟหน้านะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ ให้ครบชุดเลย ด้านข้าง เรามาดูไฮไลท์กันนะครับ ไฮไลท์ของคันนี้ก็จะเป็น แม็กยางนะครับผม แม็กกับยางนะครับ แม็กก็จะเป็นขอบ 20 ของ Oasis นะครับ ก็จะเป็นขอบ 20 ขนาด ความกว้างก็ 10 นิ้ว ออฟก็จะเป็นออฟ-24 นะครับผม สีก็จะเป็นออก สีดำกับสีเงินตัดกันนะครับ ส่วนยาง รัดยางก็ตัวนี้ก็จะเป็น Cooper นี่นะครับ Cooper STT Pro จะถือว่า oversize มากๆเลยกับรถ Next Gen ที่ยก 2 นิ้ว ทำไมเราถึงบอกว่า oversize หนึ่งเลยครับ ดอกยางมันจะเป็น mud terrain มันก็จะทำให้ยิ่งติด เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ครับ สิ่งที่เรา ถอดออกไปก็จะมีนี่ครับ จะเป็น ตัวบังโคลนนะครับบังโคลนตัวนี้ใส่ไม่ได้เวลาเลี้ยวเลี้ยวไม่พ้นแล้วก็ติดนะครับ แล้วก็ด้านหน้า ตัวด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้คือมันหมิ่นมากเลยก็ต้องตัด ตัวนี้เราก็ใช้ custom นะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดไป มาดูมุมนี้ นี่ครับ ก็จะเห็นรอย นี่ ด้านล่างนี่ครับ เห็นรอยคัตเตอร์ตัด ไป ก็ถ้าใครจะใส่ยาง oversize อย่างนี้ก็ ต้องทำใจนิดนึงนะครับ ไม่มีทางเลือกยังไงก็ต้องปาดด้านหน้านิดนึง เพื่อที่จะให้พ้นนะครับ ส่วนด้านหลัง เราก็จะมีกันสาดด้านบน เบ้ารองมือมาแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ก็เช่นเดียวกันรัดยางก็จะเป็นคูเปอร์305 เหมือนกันนะครับ 55 oversize จัดๆออฟ-24มาดูความล้นนะครับ ล้นไปครึ่งล้อ ก็คือล้นจัดๆเลย เดี๋ยวเรามาดูทรงนะครับ มาดูทรงด้านนี้ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวให้ดู ทรงรถก็จะเป็นสไตล์นี้ครับ ประมาณนี้ สไตล์เมกันแน่นอน ล้นล้น ด้านหลัง ด้านหน้า ด้านหลังล้นเท่ากันนะครับ ล้นเท่ากัน ลูกค้าท่านใดสนใจจัดทรงที่โอ๊ตออฟโรดหมายเลขโทรศัพท์ 5695239 นะครับ 0985695239 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ